ไปกันที่เขาพลองสเตเดียมกันบ้างนะครับนกใหญ่พิฆาตชัยนาท เอฟ ซี อันดับที่เก้าของตารางครับก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะกลาสแรบบิทนะครับบางกอกกลาส เอฟ ซี อันดับสามของตาราง นาทีที่ห้าสิบนะครับชาตรีฉิมทะเลนั้นก็ซัดให้กับบางกอกกลาสนั้นขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เสียเทพวิโนไทยนะครับผ่านบอลเข้ามา แต่ว่าทีที่ห้าสิบแปดนะครับ อีกแปดทีให้หลังครับลีลงบอลครับกองหลังชาวเกาหลีใต้นั้นก็มงชัยนาทตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไมเคิลเบิร์นนะครับเปิดเข้ามา โอ้โหรูปร่างสูงใหญ่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับลีลงบอล ยืนบ่งเลยครับ ก่อนที่นาทีเจ็ดสิบแปดนะครับทางด้านของธีรเทพวิโนไทยนะครับจะมายิงให้ทีมเยือนนั้นขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งครับ โอ้โหเด็ดขาดเลยลูกนี้เอาซ้ายด้วยนะครับข้างไม่ถนัด สถานการณ์เนี่ยมาเปลี่ยนนะครับนาทีแปดสิบเก้าเกมก็ ดูแล้วเนี่ยบางกอกก็น่าจะกำชัยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเขามาเหลือสิบคนนะครับเมื่อสุรชัยคมศิลป์นะครับมาโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกไปครับ เป็นจุดเปลี่ยนนะครับเพราะช่วงที่เหลือเนี่ยชัยนาทก็บุกหนักเลยครับ แล้วก็นำพามาสู่ประตูตีเสมอจังหวะนี้ครับ โหม่งลูกนี้มาแล้วตีลังกายิงครับภูรสุรชาติตีเสมอชัยนาทครับ จบเกมเสมอกับทางด้านของ บางกอกกล๊าสไปนะครับสองต่อสองครับ กลับมากันที่กรุงเทพ